ตอนนี้คือกลับมาเต็มๆยังครับพี่กิ๊ก
รับงาน
คือจริงๆจะบอกว่าเรียกกลับมาแบบรับเต็มๆนี่ก็ไม่ได้นะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหน้าที่หลักก็คือเป็นแม่บ้านทหารบกอยู่ <laughs> นะจริงๆแล้วคือต้องทำหน้าที่นี้อยู่ แต่ว่าก็มีละครที่มีผู้จัดเนี่ยติดต่อเข้ามาเรื่อยๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็เลยจะต้องดูเรื่องของบทที่ได้รับนะคะ แล้วก็รวมถึงเรื่อง connection ต่างๆหมายถึงว่าตัวการที่ถ้าเราไปเล่นเนี่ยคือเราต้องแบบอาจจะมีเรื่องขึ้นมาเยอะนิดนึงจากเมื่อก่อนนี้เราเขานัด7 โมงเราไป7 โมงได้แต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดเรารับละครเราอาจจะต้องบอกว่าขอไปส่งลูกที่โรงเรียนก่อนแล้วก็โอเคไอ้รับลูกก็คนอื่นรับได้แล้วก็ขอไม่ดึกมากอะไรเงี้ยซึ่งเราจะต้องดูว่ามันตรงกันหรือเปล่าแล้วเขารับได้หรือเปล่าตั้งแต่ต้นถ้ารับไม่ได้ก็คือเราเล่นไม่ได้เราก็ต้องพิจารณาตัวเองว่าเรามีเวลาได้แค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าค่ายไหนเนี่ย โอเครับตรงนี้ของพี่กิ๊กได้พี่กิ๊กก็คิดว่าโอเค
แล้วตอนนี้มียังฮะ
มีติดต่อ
มีค่ะมีอยู่เรื่อยๆมีค่ะ มี
กี่เรื่องคะตอน
เกิน10ไหมไม่ถึงแต่5มี5เรื่องมีแล้วทุกปีด้วยนะทุกปีมีด้วย
อันนี้คือรับ
ยังไม่ได้รับติดต่อมาแต่อยู่ในช่วงการพูดคุยอะไรเงี้ยต้องขอบพระคุณผู้จัดทุกๆท่านด้วยนะคะที่ไม่เคยลืมสุวัจนีค่ะ
แล้วถ้าเกิดเล่นนี่คือเราอยากจะรับบทแบบไหนร้ายเหมือน
มันเลือกไม่ได้นะเอาจริงๆมันเป็นความรู้สึกนะในการสมมติว่าตั้งแต่เราสมัยวัยรุ่นแล้วล่ะเราก็จะพยายามดูแลเรื่องคิวเรื่องอะไรทุกอย่างเองเรื่องบทบาทที่เราได้รับในแต่ละเรื่องเราก็เป็นคนพิจารณาเองว่าเราอยากจะเล่นเรื่องนี้แต่ว่าถ้าบทมันคลิกกับเราแล้วเรารู้สึกว่าทุกอย่างมันมีความเหมาะสมที่ดีถูกต้องเราก็จะเล่นคือมันบอกไม่ได้ว่าจะเต้นร้ายหรือเปล่าจะอะไรอย่างเงี้ยมันบอกไม่ได้แต่ว่าณที่ว่าพี่อ่านแล้วเนี่ยพี่รู้สึกกับพี่ชอบอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็คิดว่ามันก็เป็นเรื่องที่ง่ายที่เราจะรับ
แต่สามีกับลูกไม่ได้เป็นปัจจัยหลักที่อันนี้ใช่ไหม
ไม่ เคยสามีไม่เคยห้ามเลยหลายคนคิดว่าสามีห้ามไม่ให้เล่นหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่เลยคือเขาสนับสนุนด้วยซ้ำแต่แค่ว่าอย่าเอาเวลาคือเหมือนกับว่าอย่าละเลยเรื่องลูกเพราะว่าลูกก็คือหัวใจสำคัญของพวกเราคือลูกคือศูนย์กลางเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถ้าเกิดเราไปรับงานเราก็ต้องไม่บกพร่องเรื่องลูกถ้าแบบนี้คือโอเคเลยอือฮะ
มี limit ไหมคะปีนึงรับกี่เรื่องคะพี่ได้
ไม่มีค่ะไม่มีถ้าเกิดว่าเราสามารถตกลงได้ตามของเรานะตามข้อเสนอของเราเนี่ยทุกอย่างสามารถที่จะแบบว่าเล่นได้ไม่จำกัดอยู่แล้วแต่ว่าบางทีมันก็เข้าใจอะว่าทีมงานจะต้องเหนื่อยในการที่จะแบบว่า จะต้องรีบเร่งเพื่อให้เสร็จงานเพื่อให้ได้งานเพื่อปล่อยตัวพี่กิ๊กเร็วคือซึ่งเราก็เกรงใจนักแสดงคนอื่นด้วยเพราะนักแสดงมันก็เหมือนพี่น้องกันน่ะเวลาเราไปทำงานร่วมกันบางทีเราก็ตีติดลมบ้างใช่ป่ะมันก็อาจจะแบบดึกบ้างแบบหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยแบบบอกไม่ได้ว่าดึกบ้างเล็กน้อยโอเคแต่ไม่ใช่แบบเที่ยงคืนตีหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปไม่ได้ อือฮะ
คือพี่กิ๊กเองก็แบบพยายามที่จะส่งลูกเองทุกวันอยู่แล้วใช่ไหม
ส่งเองทุกวันค่ะส่งเองทุกวันดึกแค่ไหนก็ไปส่งเองคือพี่จะมีหน้าที่ส่งลูกตอนเช้าเองตอนนี้นะถ้าเกิดว่าคือคนเล็กของพี่กิ๊กเนี่ยเขาจะเข้าอีกโรงเรียนหนึ่งใช่ไหมคะ อีก2คนที่เป็นผู้หญิงเขาจะเข้าอีกโรงเรียนหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ตอนเช้าต้องแยกออกเป็น2คัน เพราะฉะนั้นนะพี่กิ๊กจะมีหน้าที่ไปส่งคนเล็กคนขับรถกับคนพี่เลี้ยงก็จะไปส่งคนโตกับคนกลางเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นหน้าที่หลักของพี่เพราะถ้าพี่ละเลยเรื่องนี้พี่ก็อาจจะโดนเด้งออกจากครอบครัวได้
จริงๆแล้วมีแบบว่าเคยคุยกับทางแบบสามีพี่กิ๊กไหมว่า limit แบบว่าลูกโตแล้วแล้วแบบจะลองปล่อยๆให้เขาแบบ
หรือเป็นคนอื่นไปส่ง
ไปเองอะไรเงี้ย
จะบอกเลยว่าเขาไม่เคยมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องลูกกับพี่กิ๊กเลย คือสามีพี่กิ๊กเนี่ยเขาใช้อิสระในการที่พี่กิ๊กเลี้ยงลูกเต็มที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยดุลพินิจทุกอย่างขึ้นอยู่กับพี่กิ๊ก พี่กิ๊กจะดูว่าลูกคนไหนเนี่ยเขารับผิดชอบดูแลตัวเองได้หรืออะไรเงี้ย พี่กิ๊กก็โอเคให้นั่งแต่ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะให้เขานั่งรถแบบไปกลับโดยที่ไม่มีคนขับรถคงไปไม่ได้ เพราะในเมื่อถ้าเกิดว่าที่บ้านเราเนี่ยมีคนที่จะต้องขับรถให้เขาอยู่แล้ว เขาก็ควรจะไปกับคนขับรถ แต่ว่าเวลานั่งรถขับรถเราก็ต้องมีพี่เลี้ยงไปอีกหนึ่งคน แต่อย่างตัวเล็กอย่างเงี้ยพี่กิ๊กก็ยังต้องประกบอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับดุลพินิจของเราจริงๆว่าคนนี้โตเพียงพอแล้วนะบางทีเขาขอไปห้างอะแม่เอาไปส่งนะตั้งแต่บ่ายโมงเมื่อก่อนพี่กิ๊กต้องไปนั่งเฝ้านะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องละบ่ายโมงกลับกี่โมงพูดมาเลยโอเค6 โมงเดี๋ยวแม่ไปรอแบบนี้มันก็คือเหมือนกับว่าให้เขาได้ใช้ชีวิตของเขาคือเราไม่ได้เลี้ยงแบบประคบประหงมแต่ว่าพี่กิ๊กก็ยอมรับว่าอาจจะเป็นโรคจิตในยุคแรกๆที่ว่าต้องเลี้ยงลูกแบบตอนที่เขาตัวเล็กๆอย่างเงี้ยก็อาจจะเยอะเป็นเยอะแต่พอเขาโตขึ้นนะเขาต้องการอิสระเราก็ไม่ได้แบบไปกีดกันเขา
แต่เมื่อกี้เหมือนคุณกิ๊กแบบกังวลเรื่องโควิดอะไรอย่างเงี้ยมัน
การเวลาออกงานหรือทำงานแสดงว่าเรากังวลเรื่องนี้
กังวลมาก
ค่อนข้างกังวลใช่ไหม
กังวลมากเพราะว่าเบอร์3น้องทอนเขายังไม่มีวัคซีนคือหมายความว่าโอเคกรุงเทพเขาให้ฉีดกันแล้วล่ะแต่บ้านพี่อ่ะคุยกันแล้วว่าจะไม่ให้น้องทอนฉีดคือหมายถึงว่าคนเล็กของพี่กิ๊กก็ยังไม่ให้ฉีดเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราก็เลยกังวลว่าสมมติว่าเรามาเจอคนเยอะๆแบบนี้แล้วเราเกิดสมมติว่าเราได้รับเชื้อไปแต่ว่าเรามีภูมิแล้วเราไปสู่น้องทอนน้องทอนเป็นขึ้นมาเนี่ยก็จะอาจจะเรื่องใหญ่นิดนึงแต่ว่าในอนาคตเราไม่รู้นะคะว่าจะให้เขาฉีดหรือไม่ฉีดแต่ตอนนี้เขาไม่ได้ไปไหนไงพี่ก็คิดว่าอยู่บ้านก็ไม่จำเป็นต้องฉีดอะไรแต่วันหนึ่งนะสถานการณ์หนึ่งถ้าจำเป็นต้องฉีดก็คือต้องฉีดเพราะเชื่อว่าวัคซีนจะช่วยทุกคนเนี่ยรอดพ้นจากโอมิครอนได้
มันมีผลเรื่องนี้มีผลที่เราไม่ได้รับละครหรืองานต่างๆด้วยใช่ไหมครับ
มีผลนิดเดียวโควิดนิดเดียวแต่ว่าถ้าถามว่าองค์ประกอบรวมคือเรื่องลูกเป็นหลักหมายความว่าจะต้องแบบมีเวลาให้ลูกในการรับส่งลูกแล้วก็ดูแลลูกเรื่องอื่นเป็นเรื่องรองโควิดก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆสำหรับพี่เพราะว่าพี่คิดว่าทุกๆคนเหมือนกันมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องเจอโควิดแล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่บอกว่าโควิดมันก็คือเหมือนไข้หวัดใหญ่ซึ่งมันก็ไม่เหมือนแต่เวลาติดแล้วมันก็เจ็บหนักอ่ะเพราะฉะนั้นเราไม่เป็นดีที่สุด
พี่ค่ะขอถามเรื่องแบบนางร้ายในตำนานอะไรอย่างเงี้ยหลายคนยกให้เราเป็นนางร้ายในตำนานรู้สึกยังไงบ้างคะแบบกับคนที่แบบแชร์ภาพหน้ามีม
ค่ะ
มี
ความร้ายของเราอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยทีเดียวที่ไม่เคยลืมจริงๆเราเรื่องใส่ส่งเนี่ยมันผ่านไปเป็น10 ปีแล้วนะแต่ว่าทุกคนยังจำได้ขอบคุณจริงๆขอบคุณจริงๆ
เห็นใช่ไหมคะเวลาแบบคนแชร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นแล้วก็เห็นหน้าเราตลอดว่าเออเนาะแล้วแบบว่า10 ปีที่แล้วหน้าก็แบบว่ายังอีกแบบคือแบบเราจำได้แล้วเราก็รู้สึกว่าเราต้องขอบคุณจริงๆว่า ยังมีแบบแฟนละครเราที่ยังแบบว่าอยากเห็นผลงานของเราเวลาเราดูพวกเนี้ยตอนที่เราเลี้ยงลูกเด็กๆเราก็ยังนึกนะแต่ตอนนั้นมันไม่ไหวเพราะเราเองอ้วนมากไงเพราะมันนึกว่าวันนึงเราอาจจะต้องกลับไปนะแต่เราก็ต้องพยายามดูแลตัวเองนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าทุกคนเนี่ย คือมีเป้าหมายในชีวิตไม่เหมือนกันในตอนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นแม่อย่างพี่กิ๊กอย่างเงี้ยในการดูแลลูกพี่กิ๊กก็ต้องดำเนินดูแลลูกให้ดีที่สุดแล้วก็เรื่องงานเนี่ยเป็นเรื่องอันดับต่อไป
การ เห็นไหมคะเห็นซีนนั้นบ้างไหมคะตกกระจายบ้างไหมคะ
เห็น เห็นแล้วทำตามด้วยแล้วทำตามด้วยแล้วแบบไม่เข้าใจเพราะว่าเขาไม่ได้ดูไงเขาไม่ได้ดูเขาก็ไม่เข้าใจว่าไอ้อันนี้คืออะไรแต่ว่าพอตอนหลังเนี่ยมันจะมีเบื้องหลังเขาก็จะแบบอ๋อมันเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาทำให้เขารู้สึกว่าอ๋อมัมก็เคยเป็นแบบเป็นนางร้ายนะเป็นเคยแสดงละครอะไรอย่างงี้มากกว่า
ความเป็นตำนานของเราค่ะกิ๊กเรารู้สึกยังไงบ้างกับคำนี้ ตำนานนางร้ายของวงการนี้เลย
ชอบจริงๆชอบนะชอบแล้วภูมิใจนะลึกๆนี่ภูมิใจนะเออจริงแล้วรู้สึกภูมิใจนะเพราะแบบว่ามันเหมือนกับ ความรู้สึกว่าถึงแม้คนจะชอบเราในฐานะอะไรก็ตามอาจจะเป็นเล่นร้ายหรือว่าเกลียดเราแบบอุ๊ยอีนี่ต้องแบบร้ายแน่ๆเราก็ชอบคือเราไม่เคยบอกว่าอย่ามาว่าเราว่าเราไม่ร้ายไม่เป็นไรแต่ว่าแค่เขาชอบผลงานเราเรารู้สึก happy แล้วคือทุกงานที่พี่กิ๊กทำเนี่ยบอกเลยว่าทำด้วยความจริงใจจริงๆไม่ว่าผลออกมาเป็นยังไงพี่กิ๊กยินดีรับได้แต่ว่าพอวันนี้เนี่ยทุกคนยังจำได้อยู่ต้องแบบขอบพระคุณจริงๆขอบพระคุณ
เหมือนเป็นตำนานที่คนข้ามไม่ไอ้เขาเรียกคน
มากๆ
คนไม่มีใครโค่นได้
โอ้ยไม่หรอกแต่แบบว่าอย่างมากเนอะก็คุณคนจำได้อาจจะเป็นยุค 90 ที่คนแบบยังมีชีวิตอยู่เยอะ <laughs> นึกออกปะ มีชีวิตอยู่เยอะและดูแลตัวเองได้ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังอยู่ในยุคนั้นแล้วก็คาบเกี่ยวมาถึงรุ่นใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ